มาทำบุญใส่บาตรไปด้วยกันค่ะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานบุญไปด้วยกันเนาะ ว่างค่อยทำค่ะ ไม่มีเวลาเราเห็นคนอื่นทำบุญ เราก็ตั้งจิตตั้งใจด้วยใจบริสุทธิ์บุญนั่นก็จะเกิดถึงตัวเรา ถึงเวลาบุญก็จะหนุนนำเฮาเองค่ะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานไปด้วยกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินังวัตเมธานัง อาสาวะขยาวหังโหตุ ข้าวข้าพเจ้าขาวดังดอกบัว ยกเหนือหัวบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม น้อมนำถวายพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอานในอนาคตการใกล้นี้เถิดสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เอ่ยสาธุ อธิษฐานบุญเสร็จแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็มาขอพรให้ตัวเราและครอบครัวเราค่ะ บุญกุศลที่ทองสุขทำวันนี้ ขอให้ทองสุขและทุกคน ครอบครัวทองสุขและทุกๆคนที่มาร่วมโมทนาและก็เห็นการทำบุญของเราณวันนี้ มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยมีเงินมีทองค่ะ การเงินการงานเจริญก้าวหน้า ลูกหลานว่านอนสอนง่าย มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นคนดีของครอบครัว เป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปเนาะค่ะ ก็ขอให้ลูกหลานที่เพิ่นทำงานก็เจริญหน้าที่การงาน ส่วนลูกที่เรียนก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องเรียนของเพิ่นค่ะเนาะ ส่วนเด็กๆก็ขอให้เรียนง่ายๆ เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ทุกคนก็ภูมิใจค่ะเนาะ ที่นี่ก็จะขออุทิศต่อค่ะ เป็นการอุทิศให้บรรพบุรุษเราจะทำสามขั้นตอนเนาะค่ะ อธิษฐานก่อนแล้วก็มาอธิษฐานบุญให้เฮา อธิษฐานก่อนทำบุญแล้วก็อธิษฐานบุญให้เรา แล้วก็อุทิศให้บรรพบุรุษเราที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น เทวดาประจำตัวเรา เทวดาประจำบ้านเรือน เจ้าที่เจ้าทาง อินพรหมยมเทพ ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินที่ท่านรับรู้ได้ก็มาร่วมโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ค่ะ ก็จะรอหลวงปู่มาเนาะค่ะ ก็จะใส่บาตรต่อไป อันนี้คือการอธิษฐานบุญค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ รอหลวงปู่มาเด้อจ้า
ตั้งใจรับพรกันนะ
อ่านั่งลงลูก
อภิวาทนสีเหลือสนิจางวุฒาปจายโนจตารวธรรมาวัฏันเตียอายุวันโนสุขังพระรังโชคดีนะทุกความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดปีกันทุกคนลูกนะโชคดี
โมทนาสาธุด้วยกันเด้อค่ะ สาธุครับ